วิธีการเรียกลูกค้าคือการนอน รับสมัครลูกค้ารายอัตรา เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องนอน นอนเรียกลูกค้าค่ะ ดูสิจะได้ผลไหม แวะไหม โอมนะโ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 ม ต้องแวะ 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 นะโมนะโมนะโม ต้องแวะ จะแวะดีๆ หรือจะแวะด้วยน้ำตา แวะไหม เหมือนจะไม่แวะ ยังไม่ได้ผล เราต้องนอนต่อไปอีก เราต้องกรนด้วยนะ มันถึงจะได้ผล นอนเฉยๆ ไม่ได้ผลนะ ต้องกรนด้วย ถึงจะได้ผล โทรศัพท์หลุดมือแล้วหนึ่ง 10 โมง เอ้ย 11 โมง 10 นาที ได้ผลไหม มาดูกัน ทำท่าหลับ ทำท่าหลับ แม่ ทำท่าหลับ เรียกลูกค้า ทำท่าหลับ เออ <laughs> ถ้าลงบ่หลับได้ถือว่านั่งหลับอยู่ ทำท่าหลับ ทำท่าหลับ เป็นเคล็ดเรียกลูกค้า ห้ามลุกเด้อ ห้ามลุก ทำท่าโกนนำ ทำท่าโกนนำ ลูกค้าจั่งเดี๋ยวมาเร็วๆ กินอะไรดีครับ โอ้ย ช่วงนี้นักเรียนเปิดเทอมแล้วนะ วันนี้เด็กเปิดเทอมแล้ว มีกะเพราเนื้อสดเป็นกับ เด็กเปิดเทอมแล้วจ้า